เคยสงสัยกันไหมครับว่าในหนึ่งวันที่สนามรบยูเครนรัสเซียเนี่ยเขาสู้รบกันดุเดือดขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เรียกว่าเข้มข้นเป็นพิเศษ โดยอิงจากรายงานการสู้รบจริงของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ ไปเลยว่า สงครามสมัยใหม่ในวันเดียว มันโหดร้ายและรวดเร็วได้ถึงขนาดไหน เอาละครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกที่เห็นแล้วต้องอึ้งเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการปะทะกันทางทหารมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ทั่วทุกแนวรบเลยนะครับ คือถ้าคิดเฉลี่ยกันง่ายๆเนี่ย นั่นแปลว่ามีการยิงปะทะกันแทบจะทุกๆ แปด นาทีเลยทีเดียวครับ โอ้โห แล้วเรื่องมันไม่ได้มีแค่บนพื้นดินนะครับ ในวันเดียวกันเนี่ยแหละ รัสเซียส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าโจมตีเป้าหมายทั่วดินแดนยูเครนจำนวนนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ มากกว่า สามพัน ลำ ซึ่งนี่มันคือการโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่มากๆ ที่ตั้งใจจะสร้างความเสียหายในวงกว้างเลย ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากโดรนแล้วยังมีการระดมยิงปืนใหญ่กับปืนครกอีกกว่า สี่พัน นัด ถล่มใส่ที่มั่นของยูเครนอ่าลองนึกภาพรวมๆดูนะครับปะทะกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าครั้ง โดรนอีก สามพัน ลำ แล้วก็กระสุนปืนใหญ่อีก สี่พัน นัด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันเดียวครับ มันสะท้อนให้เห็นสเกลของสงครามที่โหดร้ายจนแทบนึกภาพตามไม่ถูกเลย คือตัวเลขพวกนี้มันบอกเราชัดเลยครับว่านี่คือหนึ่งในวันที่การสู้รบมันเข้มข้นที่สุดในรอบหลายสัปดาห์เลย แล้วความเดือดเนี่ยมันปะทุขึ้นพร้อม ๆ กันเลยนะ ทั้งแนวรบฝั่งตะวันออกและก็ฝั่งใต้ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นการเร่งเกมครั้งใหญ่ก่อนที่หน้าหนาวจะมาถึง พอเรามาดูภาพรวมการรบ จะเห็นเลยว่ามันน่าสนใจมาก คือการสู้รบมันไม่ได้เกิดแค่ที่เดียวนะครับ แต่มันกระจายไปทั่วพื้นที่สำคัญสำคัญเลย ทั้งแถบดอนบาสก็คือโดเนสกับลูฮันส์นั่นแหละครับ แล้วก็ลากยาวลงมาถึงแนวรบทางใต้อย่างซาโปริเซียกับเคอร์ซอน รวมๆแล้วเนี่ยมีแนวรบที่กำลังเดือดพร้อม ๆ กันมากกว่า สิบ จุด โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก นี่คือแทบจะไม่ได้ยินเสียงปืนสงบลงเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ย สมรภูมิไหนที่เรียกว่าเป็นจุดที่เดือดที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยครับ ศูนย์กลางของความเดือดในวันนั้นก็คือเมืองอาฟดิฟกาที่นี่แหละครับ คือเป้าหมายหลักที่กองกำลังรัสเซียพยายามโหมบุกเข้ายึดแบบหนักที่สุดเลย ที่อัฟดิฟกาเนี่ยสถานการณ์เนี่ยเรียกว่าวิกฤตเลยนะครับ กองทัพรัสเซียคือโหมบุกหนักมากจากทุกทิศทุกทาง ทั้งถล่มทางอากาศใช้ระเบิดนำวิถี แล้วก็ยิงปืนใหญ่ใส่แบบไม่ให้พักเลย แต่ว่ารายงานจากฝั่งยูเครนเขาก็บอกว่าพวกเขาสามารถต้านการบุกภาคพื้นดินได้หลายรอบเลยนะ แถมยังทำลายรถถังกับยานเกราะของรัสเซียไปได้อีกไม่น้อยเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่อัฟดิฟกานะครับ ที่มารินกากับบัคมูดก็ยังเป็นจุดปะทะที่ดุเดือดไม่แพ้กัน ทีนี้เรามาดูอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามนี้ไปเลย นั่นก็คือเรื่องของโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับนี่แหละครับ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าไอ้โดรนคามิกาเซ่นี่มันคืออะไร เอาง่ายๆเลยนะครับ มันคือโดรนที่ติดระเบิดมาด้วย มันจะบินวนๆอยู่เหนือเป้าหมาย พอได้จังหวะก็พุ่งเข้าชนเป้าหมายเลย คือทำลายเป้าหมายไปพร้อมกับตัวมันเอง เขาเลยเรียกอีกชื่อว่า อาวุธปล่อยวนรอสังหารครับ ประเด็นก็คือรัสเซียเนี่ยเขาใช้โดรนแบบนี้ โดยเฉพาะรุ่นชาเฮดในจำนวนที่เยอะมากๆ ในวันเดียวมันมีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อยู่ครับ ข้อแรกเลยคือส่งมาเยอะๆ เพื่อให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนทำงานหนักจนรับไม่ไหว ข้อ สอง คือใช้โจมตีพวกโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ลึกเข้ามาจากแนวหน้า และข้อสุดท้ายมันคือสงครามจิตวิทยาครับ เพื่อบั่นทอนกำลังใจของประชาชน แน่นอนครับว่าสงครามเทคโนโลยีแบบนี้มันไม่ใช่เกมทางเดียว ฝั่งยูเครนเองก็ใช้โดรนเยอะเหมือนกัน ทั้งเอาไว้บินสอดแนมหาข่าว แล้วก็ใช้โจมตีตอบโต้เป้าหมายไกลๆ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า นี่คือสมรภูมิรบรูปแบบใหม่ ที่ทั้งสองฝั่งต้องปรับตัวตามไม่ทัน ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องกลยุทธ์การรบแล้ว สิ่งที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือผลกระทบที่มันรุนแรงที่สุด ซึ่งแน่นอนว่ามันตกอยู่ที่ชีวิตของคนธรรมดาของพลเรือน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป้าหมายการโจมตีมันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารแล้ว แต่มันขยายวงกว้างออกมา โรงไฟฟ้าหลายแห่งเลยนะครับ ทั้งในภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก โดนโจมตีโดยตรง ผลที่ตามมาก็คือไฟดับเป็นวงกว้าง สร้างความเดือดร้อนให้คนเยอะมาก ไม่ใช่แค่นั้น รถไฟบางสายก็ต้องหยุดวิ่ง คลังน้ำมัน เส้นทางลำเลียงต่างๆ ก็โดนโจมตีด้วย เหมือนกับเป็นการพยายามตัดเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเลย แล้วเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็คือผลกระทบต่อชีวิตผู้คนเนี่ยแหละครับ ทางสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เขาก็รายงานออกมาว่ายอดผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บที่เป็นพลเรือนเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็มีคนอีกหลายพันที่ต้องทิ้งบ้านอพยพหนีตายออกจากพื้นที่สู้รบ กลายเป็นผู้พลัดถิ่นระลอกใหม่ แล้วก็นะครับ นอกจากการรบกันในสนามรบจริง ๆ แล้วเนี่ย มันยังมีสงครามอีกด้านหนึ่งที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสงครามข่าวสารและสงครามจิตวิทยา ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองฝั่งก็พยายามนำเสนอภาพของสงครามในมุมของตัวเอง ที่มันต่างกันแบบสุดขั้วเลย อย่างทางฝั่งยูเครน ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ออกมาส่งสารที่ชัดเจนมาก ทั้งถึงคนในประเทศและก็ทั่วโลกเลยนะครับ เขากล่าวอย่างหนักแน่นว่า รัสเซียยังคงใช้ความรุนแรง แต่ยูเครนจะไม่ยอมแพ้ เราจะสู้เพื่อแผ่นดินของเราทุกตารางเมตร ซึ่งแน่นอนว่านี่คือการปลุกขวัญกำลังใจที่สำคัญมากๆ และแน่นอนครับในสงครามข่าวสารแบบนี้ ข้อมูลจากสองฝั่งนี่คือหนังคนละม้วนเลย ฝั่งยูเครนก็จะประกาศว่าสามารถต้านการบุกของรัสเซียได้สำเร็จ แล้วก็สร้างความเสียหายให้รัสเซียอย่างหนักอย่างเช่นทำลายเครื่องบินรบไป หนึ่ง ลำ โดรน สามสิบห้า ลำ แล้วก็ยานเกราะอีก ยี่สิบ กว่าคัน แต่พอไปดูฝั่งรัสเซียเขาก็จะรายงานว่ากองทัพประสบความสำเร็จในหลายแนวรบ แล้วก็ยึดพื้นที่เพิ่มได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของสงครามนะครับที่ข้อมูลจากแต่ละฝั่งเนี่ยเราไม่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้การสู้รบที่มันดุเดือดมากๆในวันเดียวนี่มันบอกอะไรเราในภาพรวมของสงครามบ้าง เรามาดูบทสรุปกันดีกว่าครับ ว่าเดิมพันที่สำคัญในช่วงก่อนฤดูหนาวจะมาถึงมันคืออะไร คือนักวิเคราะห์การทหารส่วนใหญ่เขามองตรงกันเลยครับว่า การที่จู่ๆการสู้รบมันดุเดือดขึ้นมาขนาดนี้ มันเป็นความพยายามของทั้งสองฝ่ายเลย ที่กำลังจะเร่งสร้างความได้เปรียบก่อนที่ฤดูหนาวจริง ๆ จะมาถึง เพราะพอหิมะตกหนักๆ อากาศหนาวจะจัดแล้วเนี่ย การจะเคลื่อนทัพใหญ่ ๆ มันจะทำได้ยากขึ้นมาก ฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี่ มันเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริงครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการรบที่การเคลื่อนทัพหรือส่งเสบียงมันจะลำบาก แต่มันน่ากังวลไปถึงขั้นวิกฤตด้านมนุษยธรรมเลย ลองนึกภาพพลเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ท่ามกลางอากาศที่หนาวติดลบดูสิครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้มันเลยเป็นบททดสอบที่สำคัญมากๆ ทั้งในแง่ของความเข้มแข็งของประเทศ แล้วก็การสนับสนุนจากนานาชาติด้วย สุดท้ายเหตุการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มันเข้มข้นขนาดนี้ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดตามครับว่า นี่คือการเร่งสู้ครั้งสุดท้าย เพื่อชิงความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่สัญญาณเตือนของฤดูหนาวแห่งการสู้รบที่กำลังจะโหดร้ายและรุนแรงยิ่งกว่าเดิม ซึ่งคำตอบก็คงต้องรอให้สถานการณ์ในสนามรบเป็นคนบอกเราครับ